สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เออ ผมข่อยโลนโลนพี่น้องเออ เจ็บ แม้แต่หวีข่อยยังบ่อยากหวี ผมข่อยหล่น ปินน้ำพงชูรสหลาย แต่พอหมอเขาว่าบ่ได้เกี่ยวกับผงชูรสนะ การผมร่วงมันไม่ได้เกี่ยวกับชูรส ชูรสไม่มีส่วนให้ผมร่วงว่าสิเด้อพี่น้อง สระผมนี่นี่มันขนาดสระผมข่อยยังบ่เข้าข่อยลูบๆเอาจะออกไปหับลูกก่อนหมดเวลาแล้วสองโมงแล้ว จะสองโมงแล้วขี่รถไปก่อนหน่อยสองโมงครึ่งพอดี ไม่เกินสามโมงรับลูกเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องอันนี้ เรื่องคนปลอมเมลมาด่าเนาะปลอมอะไรกูมือกูมือ มันบ่เมื่อยบ่ มันปลอมเมลมาด่าข่อย ปลอมเศร้าปลอมแรงปลอมเที่ยง เอ้าลิปสติกข่อยไปใส่ จักมันสิปลอมอีหยังกระดอกกระเดียเนาะพี่น้อง
สร้างหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
เออทาปากก่อนลิปสติกนี่ถ้าข่อยเป็นอย่างนั้นข่อยมักสีแดงนะ สีอื่นข่อยบ่มัก ถ้าทาปากต้องแดง สีแดงแล้วก็สีนี่ซื้อเซเว่น สี่สิบเก้าบาท เพิ่นสั่งเมลมาเนาะเพิ่นกระดาแบบอื้อหือแบบ แบบซะเต็มที่เลยนะเพิ่นเพิ่นคิดไว้แล้วว่าอีคกต้องบล็อกกูว่าซั่นซะทำนองนั้น อืมเพิ่นก็เลยแบบเอาสักเต็มที่ข่อยก็ปล่อยมันเต็มที่เลยปล่อยแบบอิสระมันหั้นนะให้มันระบายว่าซั่นซะมันเก็บกดอืมพอพอเห็นจากคอมเมนต์มันน่ะหรือว่ามันไปเม่นอยู่ในช่องด่าข่อยนู่นนี่นั่นนะมันก็ไม่ได้ด่ารุนแรงนะแต่เวลามันด่าแบบมันเข้ามาด่าข่อยนี่ว่าโธ่แบบคือมันเก็บกดมากเลยท่านผู้ชมค่ะ
มันก็เลย
เออเขาเห็นเมลอะนะอีนั่นอีนี่อีเหี้ยอีสัตว์มีบัดกดพอกดแม่มึงมี <laughs> มีบัดอีจังไรอีไฟใหม่อีชาติชั่วอีอืมนะก็เลยอาจเจริญพรนะโยมเจริญพรนะโยมอืมให้ปล่อยให้มันมานั่งด่าคนว่าสันผัวมันนี่โคตรจังไรปล่อยให้มันมานั่งด่าคน ให้อีลาวต่างด้าวมาด่าคนว่าสันพี่น้อง
เอิ้นคนอื่นใส่คำเนาะ
เออบ่เป็นหยังรับได้ วันนี้จะขอสวยหน่อยนะ ไม่เป็นไรค่ะด่าไปเลยไม่ไม่เหนื่อยก็ด่า เพราะคางคกหน้าลายน่ะชินแล้วอืม ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆนะคะทุกคน อืม ข่อยสิไปด่าคนในจังได้อย่าพูดภาพรวมสิคะคุณพี่ อย่าใช้คำภาพรวม เออ คนเฮาอ่ะ ถ้าคุณให้เกียรติฉันฉันก็ให้เกียรติคุณนะ ถ้าไม่ให้เกียรติฉันฉันก็ไม่ให้เกียรติคุณนะคะ มาแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อให้คุณอายุมากกว่ามาเรียกเขาอีก็ไม่ได้นะ ทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้ต้องให้เกียรติกัน เออถ้าเวลาเขาพูดกลับพูดคืนบัดเสียใจบัดเครียด อย่าเครียดติล่ะถ้าโตมีจิตมีใจอย่าเอิ้นเขาอี
กินยาแล้วก็เป็นสะลึมสะลือบัดกินยาแก้ปวดหัว
อ้าวพี่น้องซ่านดังค่ะ ดังหมูเขาจะเอิ้นข่อย ซุงูบอนนี่แหละคนโมเฮงดีนะ
มันเอิ้นเจ้าดังหมู
อืม โอ้ ขอขอพ่อใหญ่เพชรอยู่ค่ะพ่อใหญ่เพชรถ้าข่อยไปทำจมูกเจ้าจะเจ้าจะว่ายังไง เจ้าให้ข่อยเฮ็ดจมูกอยู่บ่
อ๋อถามตอนนี้เลยติ
เออ
เฮาอันนี้ข่อยเป็นคนบ่ยากนำคนเด้คันแล้วแต่จะมักแบบใดก็เฮ็ดไป ถ้าคิดว่าบ่เดือดร้อนคนอื่นและตัวเองก็เฮ็ดโลด
ข่อยสิเก็บเงินเด้อปีหน้าข่อยสิเฮ็ด
อืม ถ้าคิดว่าเฮ็ดแล้วมันเดือดร้อนตัวเองบ่ก็คือ
อ้าวฉันก็เก็บเงินไงฉันไม่ได้เอาเงิน
ไม่การเดือดร้อนไม่ใช่ว่าเกี่ยวเรื่องเงิน
เรื่องอะไรล่ะ
การเดือดร้อนคือการใช้ชีวิต เวลาเธอทำจมูกมามันก็เสี่ยงในการกิน
อ้าวฉันจะไปทำจมูกนะทุกคนนะทุกคนว่าไง
เวลาเธอกินปลาแดกมันก็จะยาก แล้วลูกเธอเกิดวิ่งชนทำไง
ข่อยก็ ให้ลูกข่อยใหญ่ก่อน <laughs> ข่อยเว้าซื่อๆดอกพี่น้องข่อยว่าใจเด็ดปานนั้นข่อยเป็นคนที่ย่านยังเจ็บ ข่อยเป็นคนกลัวอะไรที่ผ่าตุงผ่าตัด
อืม
คือ
เพราะว่ามันในการใช้ชีวิตจะลำบาก
ข่อยแบบข่อยเคยว่ากับตัวเองว่า ข่อยเช็ดจมูกก็เมื่อน้ำหนักข่อยลงเหลือสักห้าสิบโลแบบนี้ข่อยจังสิเฮ็ด แต่ตอนนี้น้ำหนักมันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามโล มันเกิน นะ
มันอาจจะเป็นเพราะเจ้ามากินกาแฟกาแฟเย็นเนี่ยละมั้ง
อ้าวไม่กินไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนนอนดึกตอนกลางวันมาคือจังซี่แหละ กลางวันมาแบบนี้นะข่อยสิบ่นอนเลยเด้ หน่อยนักนอกจากข่อยบ่สำบาย ถ้าข่อยบ่สำบายแล้วข่อยต้องนอนถ้าข่อยบ่ถ้าร่างกายข่อยปกตินี่ข่อยสิบ่นอนเว้น อืมเพราะว่าร่างกายมันไม่ได้ออกกำลังกายมันกินแล้วก็สิมันนอนแบบเผาผลาญร่างกายตัวเองอันนี้ค่ะทำเป็นโชว์จึงมีเงินจักกีบที่ให้เบิ่งทอดบ่เสือ นี่กระเป๋าแบรนด์แพนคิงมีแต่รูปลูกข่อยนี่เห็นบ่นี่ นี่มีแต่รูปมันน่าน้อย อืมสองช่องบ่มีดอกนี่ นี่คนรักจาก <laughs> ตอนชะตาของพี่ตกต่ำโอเค
อืม
กลับบ้านตอนค่ำโอ้นี่ไงมีอยู่ นี่ มีอยู่นี่ หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่สี่ร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบบาทโอเคไว้ซื้อขนมให้มาหน้าน้อย ไว้เวลาไปรับลูกพาลูกเข้าเซเว่นอันนี้นะ ซื้อนมซื้ออะไรให้เขา อ่ะใส่ก่อนเดี๋ยวเทวดาสิถามหาเงินในกระเป๋า ลูกข่อยเนาะ คนรักลูก แม้แต่โทรศัพท์โปรไฟล์ก็เป็นลูก เฟซบุ๊ก ก็เป็นรูปลูก อืม
ลายก็เป็นรูป
ไลน์ก็เป็นรูปมานา เฟซบุ๊ก ก็รูปมานาข่อยนะพี่น้อง คือเบิ่ง มันยังกับลูกเบิดเลยเดี๋ยวนี้นะ อืม อันนี้ฮะ ของพ่อใหญ่เพชรอันนี้เรามักอันนี้ <laughs> รูปอันนี้ฮะเมสซี่นี่ของพ่อใหญ่เพชรเราเป็นแฟนคลับ ว่าเราว่าต่อจะว่ายังไงสาระขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็อาจสิไร้สาระแน่ก็ขอก็อยากฝากบอกคนที่มันอันมันมาด่าข่อยหั่นแหละอืม มันมาด่าข่อยนะ มันมาว่าให้ข่อยนำออกมานั่งด่าคนว่าซั่น เอ้า ถ้าบ่เว้าให้เขาเขาได้สิเว้าเป็นนะบ่แม่นซุมเจ้า บ่แม่นซุมชูเนาะ อืม ว่าที่เจ้าของด่าเฮาได้สักคือด่าได้ อืม เหี้ยๆชัดๆมีเบิดให้เกียรติกันแน่เห็นดอกกูเป็นลาวต่างดาวก็ได้
ข่อยข่อยบ่เงินหยังขอเงินว่าอันอันไหนคนนำจอบของเฮาแหม
จอบก็จอบไปเลย
เป็นปาปารัสซี่ว่าซั่นซะ
อืม
ก็สิได้เอาตัวไปเขียนข่าว
หนังสือ
อืม
อาจจะได้ลงหนังสืออัน หนังสือช่องของเพิ่นเด้เขาเอิ้นหยังก็
เออ ทีนี้ต่อไปสิคิดค่าโตเด้ ต่อไปนี่มาแอบถ่ายต้องคิดเงินเลยเนาะค่าโต
ว่าคิดไปก็แค่นั้นมันบ่มีให้ดอก มันขี้ทุกข์ มันด่าแต่คนอื่นขี้ทุกข์อีขี้ทุกข์อะโตมันเองนั่นขี้ทุกข์
ผมมันก็รับ มันก็รับจ้างเขาคือกันเนาะ
อืม มานั่งด่าคนละสัน มีการว่าว่าอิหยังก็เจ้าของบ้านเขารู้ไหมนะว่าอีลาวต่างด้าวมานั่งด่าคนในบ้านเขาว่าสันพี่น้อง
ได้อยู่ไสวะดา
ตรงไหนคะ
ตรงไหนวะดาเฮาตอบคอมเมนต์
ตรงไหนคะ เจ้าของบ้านเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วเขาอยู่ด้วยกัน อืม แม่นบ่ล่ะ อยู่น้ำกันกับเพิ่นเด้นี่ คนละหลังติดกันเลย อืม ใจดีพร้อมน่ารักพร้อม เนาะพ่อใหญ่เพชร
เออ
อืม ผมข่อยก็ยาวแล้วพี่น้อง ฉันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใคร นะคะอ้าวพ่อใหญ่ลูกแม่เจ้า นอนทำไมอ่ะเดี๋ยวไปรับลูกไปใส่เสื้อผ้าไปอาบน้ำมาพามานอนแองแงงอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็สิว่าเอาจั่งซี้เดี๋ยวกูรวย เดี๋ยวกูจะเอาเงินไปให้เขาเจ้าของบ้านเพื่อให้ไล่มึงหนีอยู่ใช่ป่ะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าเอาเงินให้ค่อยให้ค่อยหนีถ้าค่อยได้เงินค่อยก็จะไป
เขา บอกว่าให้เจ้าของบ้านนะ
เอาเจ้าของบ้านบอกโอเคเป็นหยังแล้วก็สิบอกให้นั่นก็หาคนมาอยู่ต่อ
เออ เออ
อืม
มันเคยเว้าเด้กูรวยเดี๋ยวกูเอาเงินไปจ้างเจ้าของบ้านไล่มึงหนีมาแล้ว
เหรอ
เออ อื
<laughs> ก็เฮ็ดดีกว่า
ม ที่แม่น
รวยอะไรกูได้ยินข่าวไปยืมเงินกันอยู่นะ
เออ เอาไปเอาไปจ่ายภาษีนะเด้อ
ไอ้เพชร
ฮะ
เห็นยืมเงินกันด่ากันกระถึกอยู่แชร์กันอยู่คนเดียวนี่
เออ อันเว้าเขาได้บอกถิ่มคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวกูจะเอาเงินไปให้เจ้าของบ้านไล่มึงหนีมาเลยอ้าเว้าไปทัวร์เลย
เออโอ้ย รีบเลยค่ะรีบขี่ม้าสามศอกมาเดียวนี่ด่วน
อืม อืม
อ่า
นับมือเว้าเลอะเทอะไปเรื่อยเดียวเลย
อืม
เว้าไปทั่วทั่วทีทั่วเดียวก็จะที่ไปเดือดร้อนเนี่ยครับไปรวยที่ก็เก็บไปกินนะเนาะ
เออเก็บไว้สแต็กกันตัว
สิไปเฮ็ดเพื่อให้ยังหลายผู้ตัวนี้
เอากูนี่กูไปอยู่เมืองอื่น
เออ เออ
อ่า
เพิ่นมอบความหมายเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่ามีเงิน เพิ่นสิมอบให้ถ้ามึงเช่าเขาน่ะกูสิยกให้เลยเป็นปีเพิ่นว่า
อืม
เงินให้เจ้าของบ้านเพื่อให้
บุ้ยคูณกูจะคูณมันได้ปีหนึ่งเลย
มึงหนี เออ
เกือบแสนนะนี่ปีหนึ่งนะ
เออ
เออ
เพิ่นเว้าพี่น้องเว้าของมันเว้าไปทั่วที่ทั่วแดนเออ
ว่าใหญ่ ปีหนึ่งเกือบแสนนะคะ มึงก็มึงคือมาเศร้าก่อนหน้านั่นจากก่อนที่กูเขามาอยู่นั่นกูมาเศร้า เอ้ยตายแล้ว
เพิ่นอยากเว้าว่าได้ว่าเพิ่นน่ะรวย
รวยจริงเหรอรวยรวยหวย
รวยมันสิมายากนำคนหาเช้ากินค่ำ
รวยอะไรรวยหัวรวยหัวขวยควยควยควย <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปหับลูกกันนะคลิปนี้มันมีหยังนะว่าเรื่องไร้สาระ อืมเตรียมตัวไปรับลูกที่โรงเรียนโอเค